สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ทุกท่านได้ชมรูปแบบการฝึกยิงของผมนะครับ การฝึกยิงของผมในวันนี้นะครับ จะเป็นการฝึกยิง3เป้านะครับ เป้าละ2นัด การฝึกแบบนี้เรียกว่าอะไรนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ผมเรียกว่ายิงแจกนะครับ ยิงแจกนี้ในที่นี้หมายความว่า เป็นเหตุการณ์สมมุตินะครับ ถ้ามีเป้าหมาย อยู่3นะครับ ที่มุ่งมาหาเรานะครับ เราจะ ยิงแบบไหนนะครับ การฝึก ในรูปแบบแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ จะยิงเป้าละ2นัด2นัด2นัด รวมเป็น3เป้าก็ รวมแล้วเป็น6นัดก็ได้นะครับ แต่ในลักษณะนี้นะครับ ผมจะใช้ในวิธีการแจกก่อน คือยิงเป้าละ1นัดนะครับ คือ1 1 1 แล้วก็เป้าสุดท้ายนะครับ ยิงซ้ำ1ก็เป็น2ใช่ไหมครับผมแล้วก็ย้อนกลับมา การยิงแบบนี้นะครับ มันเป็นการรูปแบบในเชิงยุทธวิธีอย่างหนึ่งนะครับ คือยิง1นัดเพื่อหยุดยั้งก่อนนะครับ แล้วยิงอีกนัด1นัดเพื่อซ้ำนะครับวนกลับมา ลักษณะการฝึกของผมก็เหมือนเดิมนะครับ การพกในนะครับผมคอน2คือ แมกกาซีนเสียบตัวปืน แต่ยังไม่ขึ้นลำนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับแมกกาซีนเสียบตัวปืนไม่ขึ้นลำนะครับผมแต่เราจะขึ้นลำก็ต่อเมื่อดึงปืนออกจากซองเรียบร้อยแล้วถึงจะขึ้นลำนะครับ แล้วก็พร้อมยิง ป่ะทุกคนมาดูรูปแบบการฝึกกันเลยครับ ครับจะสังเกตได้ว่าเป้าที่ผม ตั้งไว้นะครับ แต่ละเป้าจะสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ แล้ว แต่ละเป้าวางห่างไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็นการฝึกในรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ตั้งใจเอาไว้ว่า เป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการง่ายเกินไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราก็ฝึกแบบง่ายบ้างยากบ้างฮะฝึกกันง่ายก็คือหมายความว่าเป้าระดับเท่ากันอย่างเงี้ยทุกเป้า ระยะห่างเท่ากันเพื่อการยิงได้สวยงามดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้นะครับ จะเน้นจำลองนะครับ เป็นเหตุการณ์จำลองสักนิดนึงนะครับมีเป้าสูงไม่เท่ากันระยะวางห่างกันอะไรประมาณนี้นะ โอเค เรามาดูการฝึก ซ้อมยิงของผมกันเลยนะครับ หูตาให้พร้อมนะครับ แมกกาซีนบรรจุไว้6นัดนะครับ ตัวปืน ปลอดภัยนะครับผม เสียบแมกกาซีนเข้าไปไม่ได้ขึ้นลำนะครับ ฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนในการฝึกพกในนะครับ ปืนไม่ลั่นแน่นอนนะครับ มาพร้อมแล้ว เริ่ม เรียบร้อยครับ6นัดเคลียร์ปืน ลั่นไกทิ้งนะครับปืนปลอดภัย เก็บปืนเข้าซอง ป่ะเรามาดูเป้ากันครับ ว่า จะยิงดีไหมนะครับก็ยิงไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับผมยิงสบายๆนะครับ ตามสเต็ปนะครับไม่เน้นเป้าสวยหรูนะ ขออนุญาตไม่ปิดกล้องนะครับผมจะได้มาเห็นชัดๆนะครับ เป้าต่อเนื่องนะครับ เป้าแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านัดแรกไปตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่า ตาผมนี่โฟกัสไปที่เป้าที่2นะครับ วนมาที่เป้าที่2นะครับปึ๊บ1นัดไปก่อน แล้วก็เป้าที่3 1นัดแล้วซ้ำไป1นัดนะครับ ก็อยู่ในโซน A ยกเว้นเป้าที่2นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าไหนนัดแรกนัดที่2 <laughs> ไม่ได้มองเป้าเท่าไหร่นะครับ พยายามโฟกัสแล้วก็ไหลลื่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับและนี่ก็คือเป้าแรกนะครับย้อนกลับมา โอเคครับผมสำหรับในการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับเล็กๆน้อยๆเทคนิคแบบนี้ ท่านสามารถ ฝึกซ้อมได้นะครับใครๆก็ฝึกซ้อมได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการฝึกซ้อมจำเจนะครับผม ก็เป็นการพักผ่อนวันสบายๆนะครับ กิจกรรมวันหยุดของผม ในวันนี้ ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย